สวัสดีครับตลาดเซฟวันโกนะครับโอ้โหมาเจอร้านนี้นะครับ กล่องละเท่าไหร่หรือว่าถ้วยละเท่าไหร่ผมให้ทายกันก่อนเลยนะครับนี่เลยนะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะถามว่าอบตรงไหน <laughs> นะครับนี่เลยก็คือมันเป็นสูตรนะใช่ไหมแม่ค้าพ่อค้ามันเป็นสูตร เขาเรียกว่าสูตรกุ้งอบวุ้นเส้นใช่ไหม เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์อบตรงไหนไม่เห็นอบ คือกุ้งอบวุ้นเส้นนี่เขาจะมีพวกซอสพวกอะไรนะแล้วก็เป็น แล้วก็เป็นกุ้งอย่างเงี้ยนะก็คือตอนนี้จะไปอบอย่างนั้นนะมันเสียเวลานะครับทุกวันนี้เขาก็เลยใช้วิธีแบบเอามาผัดก่อนเนาะ
มันไม่ทันขาย
มันไม่ทันขายคำว่ากุ้งอบวุ้นเส้นมันคือสูตรนะครับเป็นสูตรความอร่อยนะครับก็อย่างนั้นนะครับเขาก็จะมีนี่เลยเป็นพริกไทยเม็ดใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็มีกุ้งตัวหนึ่งนะครับ เป็นอันนี้เป็นอะไรนะเป็น
ไปต้องโอ้ขิง
ใบตั้งโอใช่ไหมครับ นี่เลย เดี๋ยวกำลังจะเฉลยราคาแล้วนะครับทุกคนดูไปเรื่อยๆนะความน่ากินนะครับโอ้โหคุ้มค่าจริงๆแล้วการจัดนี่ประดิษฐ์ประดอยสวยงามนะฮะ โอ้โหนี่ขายวันไหนบ้างครับพ่อค้าแม่ค้า
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันนะ กุ้งตัวหนึ่งนะกุ้งตัวใหญ่นะอย่างนี้กุ้ง กี่ตัวโลครับเนี่ย
ประมาณ40
อ๋อ35ตัวโลก็ถือว่าใหญ่นะครับ
ตอนนี้กุ้งมันกำลังแพง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านิ้วโป้งคนอ่ะนะนิ้วโป้งผู้ใหญ่ใหญ่กว่านะครับ
แต่วันนี้เล็กนะครับเนี่ย วันนี้เล็ก
นี่ไงปิดฝาอบแล้ว <laughs> นะมีตะเกียบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่เลยนะเรามาดูถ้วยแบบนี้เขาก็จะจัดแบบนี้นะครับแล้วก็ เรียกว่าโชว์กันก่อนเลยนะครับ อ่ะเฉลยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะครับอย่างนี้นะครับเป็นถ้วยแบบนี้นะครับก็เรียกว่าประมาณ2ขยุ่มที่คีบเนี่ย20 บาทนะครับ เดี๋ยวนี้ไปหาของกิน20 บาทก็ถือว่ายากลูกชิ้นยังเกินเลยมั้งทุกวันนี้ นี่ โอ้สองไอ้นี่นะ2คีบเลยนะครับเนี่ย2คีบเองหน่อยๆหนึ่ง นี่เรียกอะไรกุ้งขาวใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกุ้งขาว5ถ้วย100
ติ๊กมันอยู่ไหนอยู่นู่นอ่ะ แล้วมันไปไหนเนี่ย
นี่ขายไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมครับ อยู่โซนนี้ใช่ไหม
โซน BTS กับฝั่งนู้น
อ๋อแล้วแต่นะแล้วแต่วันแรนดอมใช่ไหมครับ แล้วแต่วันนะครับ
เพราะมันไม่ได้ที่ประจำครับ
เป็นการแรนดอมนะครับ ก็เดินหาเอานะฮะ ถ้ามีร้านอื่นด้วยก็ดูนะครับผมให้ดูหน้าร้านเลยดีกว่านะครับนี่เจติ๊กอ๋อนี่เจติ๊กนะครับจำชื่อให้แม่นๆนะกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ถ้ามีร้านอื่นก็จำชื่อเจ๊ติ๊กไว้เนาะ
ค่ะลูกค้าหาไม่เจอสามารถโทรมาก่อนได้นะคะ
สามารถโทรมาก่อนได้เลยเบอร์โทรตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
0824536311 นะครับ
ค่ะ
โทรมาถามเราอยู่โซนไหนอยู่ตรงไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
มีรับจัดงานนอกสถานที่ไหม
รับค่ะ
รับจัดงานก็โทรมานะ
ได้ค่ะ
ในเขตแถวไหนครับถ้ารับจัดงาน
ก็ไม่น่าจะเกิน
เอาแถวอะไรสายไหมนี่เนาะ
ค่ะ
สายไหมดอนเมืองเนี่ยนะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ รังสิตอะไรเงี้ย
ค่ะ
โอเคนะครับถ้าใครยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับก็ ของดีของอร่อยและถูกๆแบบนี้มีที่ตลาดเซฟวันโกนะครับ ตลาดเซฟวันโกที่นี่ก็คือใกล้ๆกับแยก BTS นะครับคปอนะครับอ่ะมาเจอกันได้ทุกวันนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อค้าครับขอบคุณครับแม่ค้าครับ